เอออาจารย์ ผมสงสัยเนี่ยปอบมันเป็นตัวยังไง มันเป็นผีผมยาวเหมือนที่เขาเล่าไหมหรือมันเป็นอะไรยังไง ผมไม่เคยเห็น
ถ้าว่าปอบมีหน้าตาเป็นยังไงนี่ ปอบนี่มันต้องดูก่อนว่าคนเลี้ยงนี่ เขาเลี้ยงอะไร
อืม
เลี้ยงพง เลี้ยงสีผึ้งปอบ
อืม
แล้วเวลาเรา ให้ปอบมันกิน หรือเราถวายปอบนี่ ต้องปิดหน้าตัวเองได้
อ้าวเหรอ
ต้องเอาผ้าอะไรมาคลุม
อืม
ถ้างั้นปอบมันจะจำหน้าเราได้
อ่ะจำได้แล้วจะเป็นอะไร
ถ้าจำหน้าเราได้พอแต่ปอบมันออกไปหากินมันแตกไปมันก็เป็นหน้าเราเนี่ยแหละ
อ้าวเหรอ
จ้า
เวลาคนไปเห็นก็คิดว่าเป็นเรา
จากคนอื่นเขาไปเห็นเขาก็ว่าเราเนี่ยแหละเป็นปอบ
เขาก็จะมาขับไล่มาอะไรเรา
จ้า
อ๋อ มันไม่ใช่ปอบเหมือนในหนังที่มันเดินหยิบเดินหยิบนะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีดอก ไม่มีว่าไปยิบไปจกไปอะไรดอก
อ๋อ อืม
แล้วปอบพวกนี้นี่ มันจะกินของโสโครก ของสกปรกโสโครกหรือของขี้เรพวกกบพวกเขียด
อืม
แม้แต่ขี้ยังกินนะ